วันนี้คือ เรากำลังนั่งรอเอ่อแท็กซี่ที่เราเรียกนะทุกคนเพื่อไปเมือง Galle เขามีกาแฟให้กินนะคะ <laughs> เจ้าของ ฟรี complimentary ก็คือที่ทินบอกตอนแรกว่าเมือง
ดีอ่ะจริงป่ะ
Galle เนี่ย เขาเป็นเมืองขึ้นของเอ่อเนเธอร์แลนด์ไม่ใช่นะทุกคนพูดผิด ก็คือเขาเป็นเมืองพึ่งของเมืองขึ้นของโปรตุเกส แต่ว่าพวกวัฒนธรรมเนี้ยจะเป็นแบบผสม British แล้วก็ดัชเออเพราะว่าดัชก็ก็คือเนเธอร์แลนด์หมายถึงว่าวัฒนธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยของเขาอะที่เมืองเนี้ยมันเป็นเมืองเก่านะเขาเรียกว่า Old City นะคะเมือง Galle เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรทำก็คือเป็นเมืองเล็ก ๆ แหละ เป็นเมืองชายทะเล แต่ว่าน่าจะชิลแล้วก็ทินว่าเพราะว่าที่ทินจองที่พักไว้ก็คือ มันบอกว่า in the city ก็น่าจะเอ่อเดินจากที่พักแล้วหากินได้ง่ายกว่าที่นี่ คิดว่านะ ลองดูเผื่อได้เจออาหารทะเลอร่อยอร่อย Yeah, here only two bag ทุกคนเราเราจองเป็นรถตู้ไปเลยแล้วก็ทีนอะผิดเองจองไปสามคันดูคนนู้นดิ สงสารมาก แต่ว่าที่นี่เขาอ่าอะไรนะ ถ้าเกิดเรายกเลิกอะเราต้องจ่าย สามสิบ รูปีทิ้งก็เลยให้เขาไป ห้าร้อย เพราะเขาบอกว่าเขาขับมาประมาณ ห้า กิโลก็เลยให้เขาไป เพราะว่าจองผิดหลายคันตอนใหญ่ก็ใหญ่ไปเลยดิพื้นที่ว่างเยอะมากนั่งกับพี่เปียกสองคน
นอนข้างหลัง
เออ ข้างหลังนั่งได้ประมาณสามสี่ห้าคนอ่ะ เออ ถ้ามาหลายคนก็คุ้มอยู่นะ ก็คือคิดเป็นเงินไทยประมาณสองพันบาทนะทุกคน ใช้เวลาสองชั่วโมงคนกำลังพูดตะกี้ว่าเออโชคดีจังทริปนี้ไม่เจอฝนนี่จ้ะฝนมาและจ้าฝนตกคนอันนี้คือเขาบอกว่าเป็นผลไม้ตาม season บ้านเขาไม่รู้อะไร เขาบอกเขารู้จัก จะ
නෑ නෑ මට කිව්වන්න කපනවා මේ වත්තේ මට ගෙදර ඉඳලා කරන් බලයන් කියලා.
จะขอ ชิม คนที่นี่เขาน่ารักนะทุก
මේ සුද්දන් වෙන්න මේ පොඩ පෙන්නන්න.
คนเขา friendly อ่ะเห็นปะจอดได้
මේ දවස්වල සීසන් එක අම්මට කොළඹ දාලා අම්මෝ.
คือต้นอะไรไม่รู้
Sour
เขาขอให้
මාරි ආස කෑමක්.
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลองชิม
ไม่ เป็นไรถ้า
just
ඔව් කොළඹ.
มันอร่อยก็ได้
just one or two thank you.
Thank you.
อ๋อ
හරි හරි thank you.
ตอน
มันคือกระท้อน We have the same in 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 Thailand.
You know how to eat this one?
เอาไปกินเผื่อมันอร่อย
Ah, give more you keep.
ปีศา เอาไปเถอะ
හොඳයි.
Oh, no, enough, thank you.
එලකිරි එලකිරි ඈ. Thank you.
โอ้ยน่ารักที่สุด <laughs> Thank you, thank you.
Okay, thank you. Take more. Okay. Yeah,
เออดิ ใจดีมาก
It's sour, right?
it's for your sweet.
ทุกคนเนี่ย
A little bit sweet.
ลองนะลองนะ
Yeah. But very good for you, no health.
โอ้
This is like a mangosteen.
Mangosteen.
Mangosteen เขาเขาบอกว่าเหมือน
Like a mangosteen,
ไอ้ไอ้ไอ้อะไรวะ
they call lychee.
มังคุดบ้านเราอะมังคุดบ้านบ้านเขา บ้านเขาก็มีมังคุดนะทุกคน ขอชิมก่อน แต่ว่าตะกี้กัด
เธอเธอเอาไปทั้งพวงพวงมันง่ายกว่า
กัดคำแรกก็เปรี้ยวเลย อืม โอเค อืมอืมอืมกระท้อนชัดๆ
<laughs>
นะ
You want tissues?
กระท้อนชัดๆแต่อร่อยนะพี่ เปียก
Give me, give me, I'll throw it.
ไม่เปรี้ยวมากทุกคนเนี่ย แต่มันลูกเล็กกว่าบ้านเรา
หวานไหม
อืมอืมคือมีความเปรี้ยวๆหวานๆนิดๆ Good, I like it.
Smell good too. อร่อย
Home village is here, madam.
บ้านเขาคือเขียวความเขียวเยอะมากเลยต้นไม้เขาเยอะนะโดยเฉพาะต้นมะพร้าวทุกที่ก็คือมีขายมะพร้าวเหลืองๆอะวันนี้ทีว่าจะลองอีกสักรอบหนึ่งมะพร้าวเหลืองนะ
But he is living with me currently.
ยังไม่ยอมแพ้เพราะว่าที่ในโคลัมโบมันทั้งจืดทั้งเปรี้ยววันนี้ทีจะลองอีกรอบหนึ่งดูนี่คือทางลัดที่เขาพาไปทุกคน
โยกเยก
มันก็โยกกระเยกมากเลยอะ สีสันของการเดินทางนะคะทุกคนดูมีหมามาอีกแล้วเห็นปะ
จะทำให้เราหิว
<laughs> ทุกที่มีหมา มีทะเลแต่ทะเลที่นี่คือทุกคนดูความคลื่นแรง Hi. Is he bite? Okay. <laughs> Hello. Okay. อ่าว่ายน้ำไม่ได้ก็ชิลตรงนี้ได้ Oh, it's like big waves. ทุกคนเขาบอกว่ายน้ำไม่ได้นะ ดูดิ เพราะว่าที่เนี่ยเอ่อที่ศรีลังกานะคะ เขาฮิตมาเล่นเซิร์ฟกันมาก เพราะว่าคลื่นมันใหญ่เห็นปะ เนี่ยเราพักที่สมาน beach เกสต์เฮาส์นะ ทีนจองห้องหนึ่งต่อคืนประมาณพันบาทไทยอะค่ะ แต่ไม่มีอาหารเช้านะทุกคนที่นี่เขาจะไม่ค่อยรวมเท่าไหร่ สวยอะ โอ้ย ต้นมะพร้าวเขาเยอะมาก ว้าว ดูคลื่นใหญ่มากอะเรื่องเลย คนจะให้ดูห้อง So this this two for for us, yeah? Okay. อ่าพี่เปียกเขาเลือกห้องเขาละพี่เปียกขอดูห้องหน่อย ในห้องพี่เปียก นี่คือละพันนะทุกคนมันก็เป็นเหมือนบังกะโลอ่ะ ก็ราคาได้ทีนชอบ มากเลยมันดูแบบว่าส่วนตัวดีเนาะ เนี่ยโต๊ะนี้เอามาทำอะไรไม่รู้เยอะแยะ ในทีนจะนอนตรงนี้ทุกคนที่ทีนบอกเห็นป้าว่าที่เนี่ยเขาไม่มีผ้าห่มนะ อันนี้คือผ้าห่มบ้านเขานะเห็นไหมถ้าใครที่ติดผ้าห่มหนาๆควรพกมาด้วย เห็นไหมเล็กๆไม่ได้ใหญ่ก็มีห้องนงห้องน้ำได้ไม่เป็นไรไม่ต้อง อย่างน้อยก็ไม่ต้องใช้ห้องน้ำนะจ๊ะทุกคน ไหนไฟปึ๊บอยู่ไหน ห้องน้ำก็ปกติ ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟเตรียมกันมาด้วยนะจ๊ะโอ้ยวันนี้จะได้นอนโอ้พี่วันนี้ได้นอนแบบได้ยินเสียงทะเลเลยเนี่ยทรายบ้านเขามันก็ไม่ได้ขาวเหมือนบ้านเราอะทุกคน เนี่ยทรายเป็นอย่างเงี้ยดำๆนี่เขาสะอาดกันมากเลยเขาก็กวาด ดูทราย มีความวิบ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  ดูคลื่นสิจ๊ะ เขาบอกห้ามเล่นน้ำนะอันตราย ร้านอาหารอยู่นู่นนะคะโน่นหัวมุม ตรงมุมเออ ระหว่างทางเดิน ที่นี่แดดแรงพอกับบ้านเรานะทุกคนอย่าลืมหมวก อุปกรณ์นี่ฝุ่นมากเลย
โอเคนะเราก็ถือว่า
ได้มาพักผ่อนนะ สวยนะ
ถือว่าเรื่องคนจนด้วยไง
อืม สวย นะคะ ทุกคน ที่เราพักอยู่ตรงนู้นจริงๆมีแค่สองห้องอะทุกคน เราก็นึกว่ามีเยอะ แต่ก็ดีนะ private มากเลย เหมือนที่นี่เขาก็ทำห้องสองห้องสามห้องเห็นปะ นี่ก็มี อันนี้ก็จะอินดี้หน่อยๆเห็นปะซีสัน แต่อันก็มีนะคะ อันนั้นก็น่าจะ ไม่น่าจะมี แอร์เอออะไร ดู วู้ขึ้นแรง อ้าว ว้าว แรงมากค่ะ โอ้เหมาะกับคนเล่นเซิร์ฟถึงว่า คนพวกเล่นเซิร์ฟเข้าไป อ่าอ่าที่ เมืองที่ชื่ออ่าเมลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไปเล่นเซิร์ฟกันที่นั่นนะคะ จะมีต่างชาติเยอะมากที่นั่น คนที่ชอบเล่นเซิร์ฟเขาก็ไปที่นั่นกัน เป็นเมืองทะเลเหมือนกัน ดูนะน้ำมันจะขึ้นมา ตรงนี้เลยมันแรงมากมาแล้ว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  อ้าวเมื่อกี้มันขึ้นมาข้างบนเลยดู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  ว้าว อันนี้คือเป็นคลื่นปกตินะไม่ได้มีพายุอะไรนะทุกคน ใช้เท้าเดินนะคะเฮ้ย เข้ามา เขาเจอเพื่อนเจอกันละคุยกันละก็มีเพื่อนแล้วนะคะป้าคนนี้เขาบอกเขามาที่นี่หกครั้งละอันนี้เขาอยู่สองวีคครึ่งมาจากนอร์เวย์นะคะนี่ เพื่อนรุ่นเดียวเขาเลยเขาจะพาไปกินอ่าร้านที่เขาพักเขาบอกอร่อยอ่ะลองดูซิอร่อยจริงเปล่า <laughs> โอ้ยทุกคน ฮะ บอกว่าหมาข้างทางบ้านเขามันน่ารักมากเลยนะมันดูสะอาดสะอ้านนะ เอ๊ะเออเออแล้วมันก็ friendly นะมันน่ารักนะดูสะอาดสะอ้าน อุ้ยมาแล้วสองตัวพี่ ดู เห็นปะเนี่ยหมาอย่างเงี้ยอ๋อเหมือนไอ้มิสซี่เลยอ่ะดูดิแล้วเขา friendly มากเลยนะทุกคนเนี่ย อืมชีวิตมึงดีนะเนี่ยฮะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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  พี่เหมือนมิสซี่เลยพี่วิชา เห็นปะ รุ่นเดียวกับมิสซี่เลย พี่วิชาก็ชอบหมานะคะ เนี่ยดูดิเห็นปะเนี่ย เอ้ย โอ้ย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 เนี่ย ทาสหมาทาสหมา <laughs> น่ารัก โอ้ดูดิอากาศไม่นานล้างเท้าให้นะทุกคน ข้างหน้า Yeah yeah come come <laughs> อ่า สะอาดมากเย่ เดินตรงบนถนนนะทุกคนเพราะคนแก่เดินบนทรายมากไม่ได้ เดินยากเราก็เลยต้องมาเดินข้างบน เพื่อไปที่วิลล่าของป้าคนนี้เขาจะพาไปเขาบอกว่า
พี่ก็ได้
อาหารอร่อย เอออาจจะเด็กกว่าพี่เปียกก็ได้ บรรยากาศรอบๆ Galle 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 นี่เขาใช้มอไซค์เยอะนะทุกคน อยู่ที่นี่ก็เป็นเมืองทะเลใส่ขาสั้นได้ แต่อยู่ในโคลัมโบทินไม่กล้าใส่พวกขาสั้นนะทุกคน ขนาดใส่เสื้อแบบว่า เปิดเอวนิดๆโอ้ยหนุ่มๆ นี่ก็รีสอร์ทแต่เขาปิดนะคะวันนี้ แอดวินบังกะโล อ๋อ อันนี้เป็นบังกะโล แล้วก็มี ไอ้นี่ด้วย บังกะโลก็มีเยอะแยะแถวนี้ เลือกเอาตามราคา ทุกคนจะบอกว่า อากาศที่เนี่ย คืออบอ้าวยิ่งกว่าโคลัมโบอีกนะ คือแบบร้อนมากกว่านะ ร้อนแบบ ร้อนเลยอะร้อนแบบเหมือนอยู่ในเขาเรียกว่าอะไร เตาเผามั้งหรือว่า เออ แต่ร้อนร้อนจริงร้อนอบอบอบมากเลยเนี่ย นี่เดินมาไม่ถึงห้าร้อยเมตรเลยเหงื่อไหลเร็ว แต่ชอบมาก ชอบบังกะโลที่จอ คือ วันนี้เราจะนอนกับเสียงคลื่นนู้คงฟินน่าดู คนชอบ ดอกไม้อยู่แล้วนะคะ นี่ดอก ชบา ใช่ไหมพี่ชบาปะ ดอกชบาสีขาวทุกคน No thank you ตุกตุกไปทุกที่นะคะ ทุกหัวมุม อะไรโนดาสองคนพี่เปียกเขาชอบ ชอบมากเพื่อนใหม่ดูแล้วอีแตน <laughs> น้องหมาตามมาถึงนี่เลย ทุกคนตอนนี้ ความรู้สึกเหมือนอยู่อ่านะเกาะช้างเลยอ่ะ นี่เขาอยู่ตรงนี้อ๋อลานีวิลล่าทุกคนดูรถบ้านเขา เปิดแอร์เอ้ย เปิดประทุนเอ้ยอะไรนะ ไม่มีแอร์นะคะ
They have to go to you.
อ๋ออันนี้นะคะที่เขาพัก มีร้านอาหารด้วย
เย็นนะ
เออ
You you live here with the
You open? You open? Can we order food?
Yes, yes.
Okay.
Uh, very hard.
อ๋อ อันนี้เป็นอย่างนี้
On the beach and they uh,
มีต้นมะละกอทุกคน อันเป็นสั่ง เอ่อมะม่วงปั่นเขาบอกว่า the best the best mango
Yeah.
so I'll try <laughs> อ่ะ best mango มาเหมือนมะพร้าวไหม
My husband is the owner of this house.
อืม
And
โอ้นะ
yeah, he's the owner. And uh, Ranil is uh, running this.
อื มหอมมาก
We have uh, renovated.
มันเหมือนมะม่วงป่าบ้านเรากลิ่นมันอ่ะ This is your place.
Yeah, we have renovated this place and uh,
คนสรุปคือคุณป้าที่พาเรามาเขาเป็นเจ้าของที่นี่
it's far away from Norway.
แล้วก็มีคนช่วยดูแล ก็เลยบอกว่าพี่เปียวพี่ชาน่าจะโดนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
Yeah, yeah.
Yeah.
โดนเอ่อหักคอมาที่เนี่ย จริง ๆ ร้านตะเกียน่าจะเปิดที่อยู่ตรงข้างๆชายหาดอะเพราะเห็นคนนั่งกินแต่เขาบอกว่าไม่เปิดไม่เปิดเขาปิด ให้มาที่วิลล่าฉัน ตอนนี้รู้ละพอมาเฉลยอ่าโอเค ไม่เป็นไรถ้าอร่อยก็โอเค น้ำมะม่วงอร่อยอยู่ good start good start ตัวนี้คือ tuna grill
This one is
grill tuna
tuna fish.
yeah I know แล้วก็ tuna fish เออไม่ใช่ไม่ใช่ทูน่าอย่างนั้นอะ tuna fish ข้าวผัดบ้านเขา แล้วอันนี้คือเราเนึกว่าเป็นกุ้งเผาเหมือนบ้านเราก็คือเขามากับข้าวนะทุกคนก็กินให้หายหิวก่อนเดี๋ยวเราไปในเมืองกัน จบข่าวโดนป้าดัก ได้แค่นี้ นี่เราจะไปในตัวเมืองประมาณห้าโล เขาก็ไอ้นี่เราอีกแล้วเขาอะไรอีกแล้วนะคะเราก็ไปคันนี้อย่าเพิ่งไปพี่ น้องคนนี้เป็นคนขับ กินอาหารที่นี่แล้วเขาก็ไปส่งไม่ส่งไม่ใช่ฟรีนะ ก็จ่ายเงินเท่ากับไอแอป PickMe อ่ะเขาก็ถามว่า PickMe คิดเท่าไหร่ ก็เท่านั้นร้อนมากทุกคน แต่รถเท่ดีนะ อันนี้นะคะ อย่างเท่ ต้องระวังรถที่นี่ซิ่งมาก โอเค let's go ดูเสื้อสีเหลืองก่อนแหมดูดูโอ้โห โอ้โห โอ้โห ชอบสีเสื้อคนขับกับไอ้รถมากเลยอ่ะ พี่เปียกดู นี่มีองุ่นอยู่ตรงนั้นด้วย วู้ฮู้ <laughs> ผู้ร่วมเดินทางเราไม่ค่อยจะยุคู่เท่าไหร่ นี่เป็นไงขับผ่านหาดทราย สวยงามนะคะ ไปเมือง
คลื่นมันแรงเป็น
Galle ใช่
คนไทยเลย
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินเพิ่มในเมือง โอ้โห เปิดเพลงให้ฟังด้วยนะ เท่ปะ เอา กำลังจะเต้นสักหน่อย <laughs> เพลงเอชิลานะคะนี่ คณะลูกทัวร์เรา enjoy มากเลย <laughs> เออเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ หัวใจอะไรนะ หัวใจใบใสอะไรนะพี่เปียกอ๋อ ทุกคนในเมือง Galle Galle พี่จะเอาตอนนี้เลยเหรอขนมปังอ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องแวะซื้ออะไรไปกินตอนเช้า จะไปดูเลยเหรอ
ไปเห็นแล้วดูยังอยู่
อันนี้ในตัวเมืองเขานะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นท่ารถเมล์ มีน้องพระด้วยในเนน เนนน้อย เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ อุ้ย อ๋อ มีถั่วดินด้วย <laughs> ถั่วลิสง ถั่วดิน ถั่วดินเนื้อเหนือ ถั่วลิสง พาเดินไปเรื่อยๆนะทุกคน ดูวิถีชีวิตของเขา
සුවඳ පුෂ්පය නමින් විරුදාවලිය ලබන්නට තරම් ජාතිවලට මණ්ඩලය වාසනාවන්ත.
นักท่องเที่ยวก็เยอะที่ที่จริง ๆ ที่ศรีลังกานักท่องเที่ยวเยอะมากนะทุกคนจะบอกให้ ลูกอะไรอะหมากปะ เนี่ยขายตัวหรือขายลอตเตอรี่ก็ไม่รู้ ขนมขนมป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นทุกคน ผลไม้ก็มี อันละยี่สิบห้ายี่สิบห้ารูปีมันเท่าไหร่วะพี่หนึ่งบาทยังไม่ได้เลยหนึ่งบาทปะ ถูกนะเนี่ย กินไหมลองไหม
พี่อิ่มละ พี่พยายามยัด
อันนี้คือถั่วคั่ว ฮัลโหล ถั่วลิสงคั่วทุกคน ผลไม้ดอง ไข่ทองไม่แข็งอย่าเพิ่งกิน
සංස්කාරයක් දෝෂ
ไปต่อ
ඔබ අතරට අද වාසනාවන්ත
คนที่แบบ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ท้อง ท้อง sensitive ก็อย่าเพิ่งกินอะไรที่มัน จะเสี่ยงท้องเสีย อ๋อ อันนี้เป็นขาย cosmetic ผลไม้ เงาะ ที่นี่เขามีร้านเบเกอรี่เยอะนะทุกคน ก็เอ่ออาหารเอ้ยเบเกอรี่ที่เขามีอ่ะก็เป็นขนมปังเหมือนพวกกะหรี่ปั๊บอะไรเงี้ยเยอะ ตุกๆก็ รอลูกค้าที่สถานี รถบัสนะคะ เออถั่วลิสงนี่น่าจะฮอตฮิตเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่า มีเยอะมาก จะหาที่แบบนั่งแบบชิลดูคนแล้วก็นั่งดื่มอ่ะทุกคน ยังหาไม่เจอเลยนะ อากาศรอบๆ เปิด map ไปด้วย เราจะไปตรง Old Dutch Hospital นะทุกคน คือมันเคยเป็นโรงพยาบาลเก่าสมัยที่เขามีสงครามอะเนาะ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็น shopping mall นะคะ เราก็จะลงไป โอ้กำลังโชว์ ว่าสะอาดนี่
In two hundred meters, at the roundabout, take the first exit and stay on Stadium Road.
ดูดิ อันนี้ไม่สะอาด แล้วนะ นี่เขาก็มารอรถเมล์นะคะ วิถีชีวิต ไอ เอารถอย่างนี้เขาก็ยังใช้กันนานปะ ก็คือเหมือนที่ทีนเกริ่นไปตั้งแต่ต้นต้นต้นคลิปนะทุกคนว่าเมืองเนี้ยมันเคยเป็นเมืองขึ้นเนาะ ของทางฝั่งเอ่อของโปรตุเกสเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้พวกตึกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้วัฒนธรรมมาแบบคล้ายๆแบบยุโรปหน่อยๆอะไรเงี้ยเมืองนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปวันนี้ก็คืออยากเดินดูรอบๆกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง <laughs> รถเมล์นี่คิดถึงสมัยวัยรุ่น บ้านเราสายแปดยังใช้อยู่ป้ากรุงเทพ <laughs> นี่
ไม่เราก็นั่งรถเมล์
open air นะทุกคน ใช่ทุกคนจากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยฝนตกหนักมากจ้ะไม่มีร่มเลย ทุกคนก็มาหลบฝนใต้ อันนี้นะทุกคนแต่ว่า ยังไม่พ้นอยู่ดีเห็นปะ เป็นช่วงที่เขาเลิกโรงเรียนนะดูดิความวุ่นวาย แล้วฝนก็ยังตก เปียกไปหมดแล้วเนี่ยทุกคนเราต้องกลับโรงแรมแล้วแหละเพราะว่ามันไปอย่างนี้ไม่ไหวเดี๋ยวพี่พิชาพี่เปียกไม่สบาย สภาพเราตอนนี้เปียกหมดเลยทีนดูฮะ
ถูกเท่าไหร่
สี่พันสองซื้อไวน์นะคะ เปียกยังไงเราก็ไม่ลืมไวน์เดี๋ยวเราจะไปแลกเงินทุกคน จะบอกว่าถ้าใครมาศรีลังกาให้แลกที่สนามบินให้จบไปเลยนะจริงๆ เพราะว่าทีนะคิดผิดก็คือแลกคนละร้อยที่สนามบินว่าจะมาแลกที่นี่ อย่านะคะแลกมาเลย ดีที่สุดหาที่แลกยากมากเลย วันทินมาแวะซื้อวันนี้ ประมาณ ไม่ถึงยี่สิบบาทนะทุกคนทินเลือกกินอันนี้ เอ้ยทินเลือกอันนี้ fish bun ร้อยห้าสิบรูปีแล้วเขาก็ทำแบบ ให้ร้อนๆ เด็กหนุ่ม ราคา <laughs> ทะเลตอนนี้คือแบบว่าดูดิคลื่นแรงมาก น่ากินอยู่อยากสั่งมาดูดิทุกคนน่ากินมากตะกี้กับข้าวไม่อร่อยเลยวันไหนถ้าเกิดเราเริ่มต้นวันที่กับข้าวไม่อร่อยก็คือทั้งวันจะไม่อร่อยแต่เมื่อวานที่โคลัมโบ เราเริ่มอาหารเช้าตั้งแต่เช้ามันอร่อยมันก็อร่อยทั้งวันจริงนะอันนี้ไม่รู้ดิที่ถือเรื่องพวกนี้นะ เนี่ย เดี๋ยววันนี้เราไม่ไปไหนแล้วนะทุกคนกลัวฝนตกอีกแล้วก็เลยมานั่งอยู่ที่เอ่อเกสต์เฮาส์นะคะที่เราพัก ซื้อไวน์มา <laughs> แก้วไวน์ฉุกเฉิน จะกินอันนี้เป็นอาหารเย็นเมื่อกี้ทินกินไอไอตัวที่มันเป็นอะไรนะขนมมันนั่นแล้วนะคะที่แวะซื้อกลางทางตะกี้ ดู มี โอ้ยน่ารักเนาะคนที่นี่เขาใจดีมากแต่ตะเกีย ก็คือจะเล่าให้ฟังอ่าเล่าให้ฟังแป๊บนึงนะทุกคนกลับมาที่พักคือ มันเป็นหาดส่วนตัวเลยนะแต่ว่าเล่นน้ำไม่ได้แต่ก็ชอบมาก คือเจ้าของเขาน่ารักมากเหมือนเขาแบบ local อ่ะเป็นแบบคนพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย ทำไข่ดาวมาให้กินด้วยน่ารักมากเลยกินชอบ ชอบมาอยู่อะไรแบบเนี้ย สวยมากเลยเนาะเนี่ย <laughs> เทียบกับตอนบ่ายๆเทียบกับตอนบ่ายๆสิ ฝนตกเปียกหมดเลยไม่ได้ดูอะไรเลยได้ดูนิดๆหน่อยๆเองแต่ว่าเออตอนนี้ให้อภัยละ เข้ามาชิลอยู่ที่ห้อง ดื่มไวน์กับพี่ปิชาหมดไปแล้วขวดหนึ่ง ยังไม่มืดนอนไม่ได้นะคะก็เลยต้องมานั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน วันนี้ลาไปด้วย ตอนเย็น พระอาทิตย์ตกดินของ ที่เมือง Galle นะคะ สวยมากทีเป็นคนที่ชอบมากๆ ชอบพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ที่นี่คือมันยังดูแบบว่าไม่แบบ ไอ้นี่มากอ่ะ ไม่เมืองท่องเที่ยวจ๋าคนยังน่ารักอยู่อ่ะทุกคน สวยมาก เฮ้ยคนอ่ะยังไม่จบ คืออยากให้เห็นตอนที่แบบพระอาทิตย์มันตกไปแล้ว แต่มันก็ยังสวยอยู่อ่ะ ก็เลยอยากให้เห็นนะมันสวยจริงๆนะ ดูสิ โอ้เซ มันสวยจริงๆ สวยมากๆ แนะนำที่พักที่นี่นะ โอเคมากๆ